ล่าสุดขนลุกขนชันอีกแล้วครับที่เวียดนามนั้นเลือกไทยกับการทูตตอกหน้าฝั่งของกัมพูชาครับที่ในชายแดนนั้นไม่มีใครคบด้วยพร้อมกับตอนนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับเรียกได้ว่าเขมรเองก็ยังเติมกำลังมาไม่หยุดจากรายงานแนวหน้าพร้อมกับกองทัพไทยของเราออกมาแฉว่ากองทัพของเขมรครับมีการทิ้งกำลังพลทหารเกลื่อนแนวรบทั้งที่มีชีวิตอยู่และก็ไม่มีชีวิตก็เรียกว่าในสถานการณ์ตามแนวชายแดนเนี่ยที่ต้องจับตาเป็นพิเศษก็เป็นช่องอานม้าจังหวัดอุบลและก็ตรงพื้นที่ภูมะเขือที่ฝั่งของเขมรนั้นละเมิดกฎละเมิดแบบทุกอย่างเลยเติมกำลังมาอีกแล้วโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของเราแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยในแนวชายแดนครับก็ยังไม่มีการปะทะเกิดขึ้นหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมาเพิ่งปะทะกันแบบเสร็จสรรพในช่วงเวลาตีห้านะครับทหารเราก็มีหลักฐานชัดเจนว่าฝั่งของกัมพูชานั้นมีการยิงปืนเล็กมีการยิงปืนคอหรือว่ามีการขว้างระเบิดมาโจมตีฐานของไทยเราได้ในแนวชายแดนแต่สิ่งที่ต้องพูดถึงและก็สำคัญไปกว่านั้นนะครับก็คือล่าสุดเนี่ยมีอัปเดตจากกองบินไทยเราครับว่าพบตัวแล้วเจอแล้วกับทหารพรานทั้งสิบเก้านายหลังจากลาดตระเวนแนวชายแดนในพื้นที่ประทะเพื่อทำการค้นหาจุดที่ตั้งของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรซึ่งก็ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมก่อนที่จะมีการปะทะกันด้วยซึ่งล่าสุดเนี่ยกองพันบินที่สามเนี่ยก็ได้ทำการบินค้นหาและก็ช่วยเหลือทุกนายอย่างปลอดภัย สิบเก้า นายเยอะมากนะครับแล้วเป็นทหารพรานที่ออกไปสอดแนมหาข่าวในเรื่องของจุดที่ตั้ง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรด้วยหมายความว่ากองทัพไทยของเราเนี่ยรู้มาก่อนแล้วครับว่าเขมรเขาจะทำการโจมตีก็มีการเคลื่อนอาวุธหนักยุทโธปกรณ์หลายต่อหลายอย่างซึ่งเราก็มีการสอดแนมด้วยแหละแต่ก็ยังเป็นเรื่องดีครับที่กลับมาแบบปลอดภัยทุกนายถ้าเกิดว่ากองพันบินที่สามไม่บินค้นหาทหารพรานทั้งสิบเก้านายจะใช้เวลา สามถึงสี่ วันในการเดินมาถึงจุดหมายซึ่งแต่ละคนก็สภาพอิดโรยมากๆนะครับเนื่องจากเสบียงนั้นไม่ได้มีการเตรียมไว้เยอะแยะมากมายขนาดนี้และที่เป็นเรื่องดีก็คือการไม่ได้เจอกับทหารของเขมรนะครับถ้าเกิดเจอกันผมคิดว่าเราอาจจะเป็นรองเยอะแน่ๆนี่ก็คือความเสียสละของทหารพรานไทยเรานะครับที่อยู่แนวหน้าตลอดและก็จะเข้าพื้นที่เป็นหน่วยงานแรกๆเลยในการรบตลอดแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นทางฝากฝั่งมาเลเซียทางฝากฝั่งเขมรหรือว่าทางฝากฝั่งพม่าเนี่ยแนวชายแดนจะมีทหารพรานเราอยู่ทุกจุดเลยและก็ยังมีเสียงจากแนวหน้าในการรบพื้นที่ชายแดนครับก็บอกว่าเขมรต้องมาเก็บปุ๋ยโดยด่วนเพราะว่าตอนนี้กลิ่นเริ่มโชยเยอะมากนะครับโดยเฉพาะจุดที่โดนไข่ยักษ์ สองพัน ปอนด์ของ เอฟ สิบหก ไทยเราโดยเฉพาะในจุดที่โดนไข่ยักษ์โดยเฉพาะในจุดที่โดนไข่ยักษ์ สองพัน ปอนด์กับ เอฟ สิบหก ไทยเราครับก็เรียกว่าไม่ได้มีสภาพเดิมและเหมือนจะกระจายไปถึงแนวหน้าด้วยนี่ก็เป็นเสียงจากแนวหน้านะครับส่วนอีกรายงานหนึ่งเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนนะครับก็ เป็นรายงานล่าสุดและก็เชื่อถือได้ว่าตอนนี้ทัพเขมรเองยังเติมกำลังไม่หยุดเลยในพื้นที่ช่องอานม้ากับพื้นที่ภูมะเขือซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแนวศรีสะเกษกับอุบลราชธานีที่เขมรหวังที่จะยึดคืนมาให้ได้โดยเฉพาะภูมะเขือครับที่เขาเคยอยู่มาสิบปีก็ไม่อยากออกแล้วก็อยากจะได้คืนแต่มันก็ต้องหนักหน่อยนะสำหรับเขมรเพราะว่าไทยเราพอได้แล้วก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วเราอยู่สูงกว่าด้วยเนี่ยความได้เปรียบมันเยอะกว่ากันหลายเท่ามากนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับตลอดแนวชายแดนของไทยเราครับโดยเรามาพูดถึงข่าวสารล่าสุดกันบ้างที่กองทัพไทยของเราเนี่ยออกมาแถลงแบบชัดถ้อยชัดคำครับว่าผิดหวังรัฐบาลกัมพูชาที่ออกมาปฏิเสธข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแนวหน้าพร้อมกับตำหนิกองทัพของเขมรว่ามีการทอดทิ้งกำลังพลทหารให้รบโดยลำพังโอ้โหนี่มันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากนะครับคือเขมรเนี่ยเขารบเพื่อประเทศชาติเขาอยู่แล้วนะแต่การที่กองทัพไปทอดทิ้งหิวข้าวเนี่ยก็ไม่ได้กินหรือว่ากำลังเสริมต่างๆเนี่ยก็ไม่มีให้โดยที่ล่าสุดครับโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเองก็ได้มีการแถลงข้อเท็จจริงนะที่ทางกัมพูชานั้นละเมิดข้อตกลงในการหยุดยิงพร้อมกับชี้แจงและก็แสดงจุดยืนต่อกรณีดังกล่าวซึ่งข้อแรกครับกองทัพของไทยเราก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยยึดถือข้อเท็จจริงนะและไม่กล่าวหาโดยไร้หลักฐานนะครับจากข้อมูลที่กองทัพไทยเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ยในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชาโดยยังยืนยันว่าทหารกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากการยิงเข้ามาที่มั่นทหารไทยเราบริเวณตรงภูมะเขือและก็ช่องอานม้าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วเราก็ไม่ได้กล่าวหาแบบลอยๆนะครับตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงทุกอย่างมีมีหลักฐานมีรูปภาพชัดเจนซึ่งก็ได้รับการตรวจสอบจากหลายหน่วยงานเลยทั้งการบันทึกภาพการสื่อสารและก็พยานแวดล้อมที่ยืนยันชัดเจนเลยแต่การที่ฝ่ายของเขมรปฏิเสธข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การเพิกเฉยต่อหลักฐานนะครับแต่ว่ายังบั่นทอนความเชื่อมั่นของกลไกสันติภาพในเวทีโลกซึ่งไทยเราก็ยังย้ำอยู่เสมอว่าเราปฏิบัติตามคำมั่นอย่างเคร่งครัดไม่ใช่แค่ออกมาพูดมุ่งมั่นและแน่วแน่แต่พิสูจน์ได้ด้วยการกระทำนี่แหละครับไม่เหมือนกับเขมรนะที่บอกว่าฉันมุ่งมั่นฉันแน่วแน่ฉันทำได้ฉันกำลังจะทำแต่ไม่ทำสักทีส่วนข้อที่สองครับทางกองทัพบอกว่าพฤติกรรมของทหารกัมพูชาเองสะท้อนปัญหาหลายอย่างมากในกองทัพของตัวเองนะครับทั้งเรื่องของทหารกัมพูชาเนี่ยบางหน่วยนะยังคงใช้อาวุธหลังการหยุดยิงซึ่งเป็นการสะท้อนความไร้ประสิทธิภาพของกองบัญชาการและก็ขาดวินัยในหมู่ของทหารระดับปฏิบัติการซึ่งกองทัพของกัมพูชาเองไม่สามารถที่จะควบคุมกำลังพลของตัวเองได้หรือว่าหากเลวร้ายกว่านั้นนะครับอาจเป็นการที่มีผู้เจตนาเนี่ยปล่อยให้เกิดความรุนแรงเพื่อหวังผลทางการเมืองบางประการโอ้โหข้อความนี้เนี่ยตบหน้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตกันเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่สามครับไทยของเราก็ยืนยันเจตนารมณ์สันติภาพโดยเปิดรับการตรวจสอบจากกลไกที่เป็นกลางและให้ความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างเต็มที่นะครับจะมาตรวจสอบอะไรก็มาเลยทั้งในด้านการตรวจสอบข้อเท็จจริงการเข้าถึงพื้นที่การเปิดเผยข้อมูลโดยไม่มีสิ่งใดต้องปกปิดเลยซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยมั่นใจในความโปร่งใสมากๆนะครับและก็เชื่อมั่นว่าความจริงจะเป็นเครื่องยืนยันถึงความรับผิดชอบและก็ความตั้งใจที่แท้จริงส่วนอีกข้อหนึ่งข้อที่สี่ครับกองทัพของเราก็เรียกร้องให้กัมพูชานั้นทบทวนตัวเองนะหยุดกล่าวหาผู้อื่นโดยที่ไม่แก้ปัญหาภายในก่อนซึ่งก็มีการบอกว่า ก่อนที่รัฐบาลกัมพูชาครับจะกล่าวหาประเทศอื่นว่าบิดเบือนความจริงควรหันกลับไปตรวจสอบตัวเองว่าเหตุใดคำสั่งหยุดยิงจึงไม่สามารถหยุดเสียงปืนในแนวหน้าได้หากไม่สามารถควบคุมทหารของตัวเองได้ในการสู้รบเนี่ยย่อมหมายความว่ารัฐบาลขาดอำนาจในการควบคุมบัญชาการกองทัพของตัวเองอย่างสิ้นเชิงการที่ไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยก็หมายความว่าเป็นความอ่อนแอของกองทัพและก็ไร้เสถียรเป็นความอ่อนแอของกองทัพและไร้เสถียรภาพส่วนอีกข้อหนึ่งครับข้อที่ห้ากองทัพไทยเราก็ได้ออกมาแฉเลยชัดๆเลยครับว่าสุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาใช้อาวุธประจำกายและก็ใช้อาวุธประจำหน่วยขนาดเล็กยิงเข้ามาฐานที่มั่นไทยเราเมื่อคืนเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าฐานกัมพูชาเองในแนวหน้าถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังในพื้นที่ห่างไกลโดยขาดการดูแลครับทั้งการส่งกำลังบำรุงจากกองทัพเขมรโดยมีทหารกัมพูชาหลายนายเลยนะที่ยอมวางอาวุธและเข้ามอบตัวต่อทหารไทยในเวลาต่อมาก็เรียกว่ากองทัพไทยเราเนี่ยแฉแบบไม่รู้จะแฉยังไงอยู่ที่ฝั่งของเขมรแล้วครับจะแก้ต่างยังไงได้บ้างซึ่งดูแล้วเนี่ยการแก้ต่างของเขมรก็บอกว่าการแถลงของไทยไม่เป็นความจริงเราเนี่ยชนะเรายึดหลักในสันติภาพเป็นการออกมาแถลงที่น่าอายน่าขายหน้ามากๆนะครับแล้วเป็นการปิดข่าวของประชาชนในประเทศตัวเองเนี่ยเหมือนเกาหลีเหนือเลยนะที่ปิดแบบโอ้โหไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วไปโกหกคนทั้งประเทศแบบเนี้ยทั้งที่เรามีข้อเท็จจริงทุกอย่างในขณะที่รัฐบาลของเขมรเองก็มีการกล่าวอ้างถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่เพื่อสันติภาพในทุกบรรทัดของแถลงการแต่เหตุการณ์วันนี้ก็ชี้เห็นว่าการปฏิบัติที่ไม่ได้หวังผลทางยุทธวิธีแต่เป็นการเรียกร้องจากความรู้สึกทอดทิ้งไม่มีเสบียงไม่มีการหมุนเวียนกำลังและขาดสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานในการดำรงชีพซึ่งเป็นการทอดทิ้งทหารอยู่กลางป่ากลางดงเลยซึ่งอันนี้เป็นข่าวจากกองทัพไทยเรานะครับแล้วก็ยังมีการเรียกร้องนะให้รัฐบาลกัมพูชาและก็กองทัพกัมพูชาเองหันกลับไปดูแลทหารของตัวเองก่อนที่จะกล่าวหาใครว่าบิดเบือนซึ่งพฤติกรรมของทหารเขมรครับกับการแสดงออกที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเหนื่อยล้ามากหวาดกลัวหิวโหยและก็ต้องการให้ผู้บังคับบัญชาของตัวเองเนี่ยดูแลและแสดงความรับผิดชอบมากกว่าออกมาแก้ตัวและโกหกซ้ำซากอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของกองทัพไทยนะครับออกมาแถลงตบหน้าเขมรแบบโอ้โหไร้ปราณีกันเลยทีเดียวซึ่งเราเองก็ยืนยันแหละว่ามีความมุ่งมั่นต่อกระบวนการสันติภาพโดยแท้จริงพร้อมกับดำเนินการอย่างโปร่งใสมีวินัยและก็ยึดมั่นในสัญญาที่ให้ไว้ต่อประชาคมระหว่างประเทศก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับถ้าเกิดกัมพูชาสำนึกหน่อยนะการที่เราจับเฉลยศึกได้สิบแปดนายสิบแปดคนเนี่ยแล้วเราไม่ทำอะไรเลยโดยก็แทบจะส่งคืนด้วยซ้ำนะครับถึงขั้นเอาผู้ที่เสียชีวิตสองนายเนี่ยกลับมาด้วยซึ่งเราไม่เอามาก็ได้นะครับเราจะปล่อยให้อยู่ในป่าก็ได้แต่เราไม่ทำแต่ฝั่งของเขมรเองไม่ได้สำนึกบุญคุณแต่อย่างใดและก็ไม่ได้มีการออกข่าวด้วยว่าเราทำแบบนี้เราใจดีแบบนี้เป็นพระเอกตลอดเวลาสำหรับทหารไทยเรานะครับส่วนอีกเรื่องราวนึงเกี่ยวกับกองทัพของไทยเราครับก็เรียกได้ว่าการที่เราปะทะแนวชายแดนแบบนี้ถึงแม้ว่าเราจะสู้กับเขมรได้ยันกับเขมรอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เราขาดก็คือยุทโธปกรณ์ในเชิงรุกที่เรายังไม่ได้ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับซึ่งเสถียรภาพของกองทัพไทยเราตอนนี้อาวุธส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ยก็เป็นเชิงรับเพื่อตอบโต้เท่านั้นแต่ว่าล่าสุดครับทาง กลาโหมของไทยเราก็บอกว่าจะมีแผนในการจัดหายุทโธปกรณ์สามเหล่าทัพเลยทดแทนการที่ใช้ไปหรือว่าสึกหรอเพราะหลังจากที่ได้มีการสู้รบมาแล้วเนี่ยรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะ support และก็เพิ่มความแข็งแกร่งในการรบให้สูงขึ้นที่ผ่านมายุทโธปกรณ์ที่เราจัดหาก็เป็นในเรื่องของเชิงรับนะครับแต่ต่อไปเราต้องมีเชิงรุกด้วยเผื่อว่าเขมรมันยังไม่ยอมเราก็จัดการรุกคืบไปเลยโดยจะทำการจัดหาครับก็คือประมาณห้าสิบยุทโธปกรณ์ด้วยวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านแต่หากรัฐบาลไม่มีเนี่ยมีไม่แค่ ห้าพัน ล้านเราก็ต้องตัดออกตามความจำเป็นหรือว่าเร่งด่วนอันนี้ก็ผมเห็นด้วยนะครับที่จะมีการจัดหายุทโธปกรณ์แบบนี้เพื่อที่จะให้กองทัพของเราแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้ตลอดแนวชายแดนเนี่ยทั้งเรื่องของพม่าและก็เรื่องของมาเลเซียหรือว่าลาวเนี่ยเราแทบจะไม่มีปัญหาในส่วนไหนเลยแต่จะมีปัญหาเฉพาะกับเขมรเนี่ยเลยครับไม่รู้เป็นอะไรนะถ้าเกิดพูดถึงการปะทะกันในแนวชายแดนเนี่ยเราน่าจะปะทะกับเขมรมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบครั้งได้นะครับส่วนใหญ่ก็สู้กับเขมรเยอะมากเอาล่ะมาต่อกันที่เรื่องของการทูตกันบ้างครับที่ล่าสุดขนลุกกันเลยทีเดียวเพราะว่ารัฐมนตรีการต่างประเทศของเวียดนามครับได้เข้ามาเยือนไทยและก็บอกว่าเป็นห่วงกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนซึ่งเวียดนามแสดงจุดยืนหนุนการทูตของไทยมากนะครับพร้อมกับขอบคุณที่เข้าใจท่าทีและก็ความจริงใจของไทยเราในการแก้ไขด้วยปัญหาสันติวิธีนี่แหละครับคือเวียดนามครับไม่ใช่ว่าเวียดนามไม่ทะเลาะกับเขมรเวียดนามเองก็เริ่มมองหน้ากับเขมรไม่ติดแล้วนะครับเพราะแนวชายแดนเนี่ยมันใกล้กันแต่ส่วนใหญ่เขมรเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มาสนใจแต่ไทยเราแต่ว่ารอบนี้การที่ทางฝั่งของเวียดนามเองมีการมาเยือนไทยเราแบบนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีแล้วว่าเขมรถ้าเกิดยังไม่หยุดถ้าเกิดเปิดแนวรบใหม่ถ้าเกิดทำให้แนวรบมันใหญ่กว่านี้อาจจะโดนหนักกว่านี้ก็ได้ซึ่งล่าสุดเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับได้เปิดเผยถึงการเดินทางเยือนซึ่งล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับก็ได้มีการเปิดเผยในเรื่องของนายบุยแทงเซินนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเวียดนามได้เข้ามาเยือนไทยเราครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อแสดงความห่วงกังวลต่อสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เกิดขึ้นในตอนนี้และทางเวียดนามเองก็พร้อมที่จะมีบทบาทในการสนับสนุนการแก้ไขความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งในโอกาสนี้เองครับทางฝั่งไทยเราก็มีการกล่าวขอบคุณเวียดนามเป็นอย่างมากที่เข้าใจท่าทีและก็สนับสนุนการดำเนินการทางการทูตของไทยโดยเน้นย้ำว่าไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีโดยก็เน้นย้ำว่าไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีมีความจริงใจต้องการที่จะแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีแน่นอนซึ่งนอกจากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องชายแดนแล้วเนี่ยทางฝั่งเวียดนามเองก็ยังมีความยินดีที่จะเพิ่มความสัมพันธ์กับทวิภาคีที่ใกล้ชิดโดยได้มีการหารือถึงแนวทางต่างๆในเรื่องของการยกระดับความร่วมมืออย่างครอบคลุมอย่างเช่นการจัดทำแผนปฏิบัติการหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านหรือว่าการส่งเสริมความเชื่อมโยงและการท่องเที่ยวระหว่างกันรวมถึงแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงในอนาคตด้วยและก็แน่นอนว่า การเยือนของรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของเวียดนามครั้งนี้ อาจจะเป็นการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีและก็บทบาทของเวียดนาม ในฐานะมิตรประเทศที่ให้ความสำคัญกับเสถียรภาพในภูมิภาคอาเซียน พร้อมกับมีการพูดถึงดำเนินการทางการทูตของไทยในการหาทางออกต่อสถานการณ์ตามแนวชายแดนอย่างสันติเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการทูตของไทยที่เวียดนามเนี่ยมาเป็นชาติแรกเลย ซึ่งเขาเองก็น่าจะไม่ดีต่อเขมรด้วย support เราแบบเต็มที่นะครับ ส่วนฝั่งของกัมพูชาเรื่องของการทูตของเขานั้น ก็เรียกว่ารุกคืบเช่นเดียวกันนะครับ มีการเชิญทูตถึง สิบสาม ชาติ ลงพื้นที่ตามแนวชายแดน พาไปดูซากอนุสาวรีย์ตาอม แถมใส่ร้ายไทยเป็นผู้ทำลาย โดยอัปเดตล่าสุดจากทางฝักฝั่งเวียดนามครับ ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมเมื่อเวลา สิบ นาฬิกาที่ผ่านมา มีรายงานด่วนเลยนะครับ ว่ากัมพูชานั้นได้เชิญคณะทูตและและก็ผู้ช่วยทูตทหารจากทั้งหมด สิบสาม ประเทศเนี่ยพร้อมด้วยนักข่าวต่างประเทศ ลงพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ตาอม ซึ่งพลเอกฮุนมาเน็ตเนี่ยเคยสร้างขึ้นโดยละเมิดบันทึกความเข้าใจปี สองห้าสี่สาม บริเวณจุดผ่อนปรนช่องอานม้า หรือที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นช่องอานแซะ เพื่อให้ตรวจสอบซากปรักหักพังจากการสู้รบภายหลังจากการหยุดยิง ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ครับ กัมพูชาเองก็ได้มีการกล่าวหาฝ่ายไทยอย่างบิดเบือนว่าเป็นผู้ทำลายอนุสาวรีย์ตาอมดังกล่าว แต่ก็มีข้อเท็จจริงออกมาเช่นเดียวกัน ว่าเป็นฝั่งของกัมพูชาเนี่ยที่ยิงปืนใหญ่พลาดไปโดนเอง ตามรายงานสื่อของเขมรเองครับ ก็บอกว่าคณะทูตและก็ทูตทางทหารนั้นประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาจีน ญี่ปุ่น รัสเซีย เกาหลี ออสเตรเลีย รวมถึงประเทศในอาเซียนได้แก่มาเลเซีย อินโด ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ลาว เวียดนาม และก็เมียนมา ซึ่งได้เข้ามาตรวจสถานการณ์จริงในพื้นที่บริเวณจุดผ่อนปรนช่องอานม้านะครับ จังหวัดอุบลราชธานี หรือว่าอานแซะ จังหวัดพระวิหาร กัมพูชาเองก็ระบุว่าการที่พวกเขาเชิญทูตมาแบบนี้เนี่ยก็เพื่อแสดงให้นานาชาติเห็นว่ากัมพูชาได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งมีผลบังคับมาตั้งแต่เที่ยงคืน พร้อมย้ำว่ากองทัพกัมพูชานั้นได้ปฏิบัติตามข้อตกลงทุกอย่าง แต่ก็เคารพเงื่อนไขต่างๆอย่างเคร่งครัด ดูดูครับ โอ้โห ความโกหกความหน้าด้านของเขมร ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับ ถือว่าไม่ใช่ชายชาติทหารนะ ถ้าเกิดเป็นชายชาติทหารเนี่ย เขาต้องพูดถึงความจริง เอาละอาจจะเสียเปรียบบ้าง แต่มันต้องมีหลักความจริงอยู่บ้างนะครับ ไม่ใช่มากล่าวหาบิดเบือนกันแบบนี้แบบไม่มีหลักฐาน ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นการไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นการยิงพลาดไปโดนเอง หลังจากนี้เนี่ยต้องมารอตามกันว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเขมรมีการเสริมกำลังทั้งที่คุยกันไปแล้วว่าห้ามเสริมกำลังนะ และก็ห้ามเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ไปพื้นที่อื่น แต่ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ เขมรก็ยังเติมกำลังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันต่อไป เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เราเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย